สวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณอยู่กับผม Lafferty วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของ map Jim computer และ Residence Massacre ว่ามีความเชื่อมโยงกันอย่างไรในทางเนื้อเรื่อง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาคลิปกันนะครับ เราต้องมาดูกันก่อนว่าเนื้อเรื่องของ map Jim computer หรือว่าเนื้อเรื่องของ map Residence Massacre นั้นเป็นอย่างไร ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับอ๋อแล้วก็คลิปนี้มีแท็กเวลาเนื้อหาคลิปบ่อยอยู่นะครับ ใครสนใจท่อนไหนก็เลื่อนไปตรงนั้นเลยนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลย วันที่ หนึ่ง ในวันนี้เป็นวันที่ Jim ได้ทำการสั่งซื้อ computer มาที่บ้านของตน และมีการประกาศการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของโรงกลั่นน้ำมันในเมืองโรบอกเซีย อันนี้เพิ่มเติมนะครับ ในวันนี้เซิร์ฟเวอร์ของเว็บไซต์โลแชทนั้นได้ล่มลง จึงทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราวสำหรับในวันที่สองนะครับ ก็ในวันที่สองไม่ค่อยจะมีอะไรมากครับเกิดขึ้น แต่ถ้าจะมีเนื้อหาจริงอ่ะก็อยู่อยู่ในข่าว ก็คือในข่าวนั้นได้บอกว่าเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นในเมือง เพราะว่าได้มีชายคนหนึ่งหายตัวไปอย่างแปลกประหลาด วันที่สามในช่วงกลางคืนมีบุคคลที่ Jim นั้นไม่รู้จักมาก่อน ส่งอีเมลมาเพื่อบอกให้ Jim นั้นเตรียมตัว ข่าวในวันนี้ก็จะมีการประกาศถึง มีการเกิดเหตุการณ์การหายตัวไปของประชาชนมากขึ้น และรัฐบาลไม่ต้องการให้ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ไปยังที่อื่น เพิ่มเติมนะครับ ในคืนนี้ ตอนกลางคืนนั้นทีวีจะเปิดทำงานด้วยตัวของมันเอง ผมก็ไม่รู้นะมันเปิดได้ไงอะวันที่สี่ ในวันนี้ Jim เริ่มสั่งซื้อของต่างๆ เพื่อใช้ในการกักตัวเองอยู่ภายในบ้าน ข่าวภายในวันนี้ เพื่อที่จะหยุดปัญหาเกี่ยวกับการหายตัวไปของประชาชนอย่างลึกลับ ท่านนายกเทศมนตรีออกมาปฏิเสธว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นกับโรงกลั่นน้ำมัน วันที่ห้า Jim ได้สั่งซื้อของต่างๆ เพื่อใช้ในการป้องกันตัวของตัวเอง และคืนนี้คือจุดจบของ Jim ส่วนข่าวในวันนี้ ตอนนี้ท่านนายกเทศมนตรีได้มอบอำนาจให้แก่กองทัพ และท่านนายกเทศมนตรียังคงปฏิเสธถึงสารเคมีที่รั่วไหล เพิ่มเติมนะครับ บุคคลปริศนาคนเดิมได้ส่งข้อความมาหา Jim เพื่อบอกว่าพยายามอย่าส่งเสียง หลังจากนี้ Jim ก็ทำการ ก็เออไม่ได้ อืม Jim เขาได้ทำการคอตอตอเออ เพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องของ map Jim computer ก็ได้จบลงแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไปต่อที่ Residence Message ต่อเลยแล้วกันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าณตอนนี้ Residence Message ยังมีเนื้อที่ไม่ค่อยชัดเจน แต่ถ้าลองใช้ทฤษฎีที่คิดเอาไว้ ตัวของผู้เล่นอาจจะมีเหตุผลในการมาบ้านหลังนี้ เพราะว่ามีการย้ายบ้าน และเมื่อผู้เล่นได้เข้ามาในบ้านก็ได้พบเจอกับวิทยุ ซึ่งเมื่อเปิดวิทยุแล้ววิทยุก็ได้กล่าวไว้ว่า
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia. We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location. Multiple unknown anomalies have been reported soon after the incident. Your safety is priority, and we urge you to take immediate actions. Follow these instructions to protect yourselves and your loved ones, while your government works on addressing the situation. If you are at home or work, remain indoors.
Errors. If you come across an anomaly, try to scare it off but do not interact with it. If the anomaly finds way into your house, do not fight it. Hiding is the only option. Keep your television, radio, or other communication devices on. Listen to official updates and instructions from your local authorities. Thank you for your understanding during this challenging time.
สิ้นสุดเสียงวิทยุตัวของผู้เล่นก็ต้องเอาชีวิตรอดจากค่ำคืนอันแสนโหดร้ายนี้ เพิ่มเติมนะครับ เจ้าสัตว์ประหลาดที่ออกมาไล่ล่าเราในคืนนี้มีชื่อว่า The Anomaly เอ้ย The Anomaly หรือว่าแปลไทยแปลว่าความผิดพลาด หรืออีกชื่อหนึ่งของมันก็คือ Larry อืมเพิ่งรู้เนี่ยมีชื่อเป็นคนด้วย มา ตอนนี้เราก็มาเริ่มที่ทฤษฎีกันบ้างนะครับ ซึ่งทฤษฎีที่ผมคิดเอาไว้ก็จะมีอยู่สองทฤษฎีด้วยกันนะครับ มาเรามาเริ่มจากทฤษฎีแรกกันก่อนเลย ทฤษฎีนี้ผมตั้งชื่อว่าบ้านหลังใหม่ ทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าบ้านของใน map Jim computer และใน map Residence Message นั้นมันมีความคล้ายคลึงกันพอตัวเลยนะ แบบว่ามันเหมือนกันจนแปลกๆบางคนก็อาจจะคิดว่า Residence Message อ่ะมันเป็นบ้านสองชั้นนะพี่ หรือไม่ก็ <laughs> มันเป็นบ้านสองชั้นนะน้อง งั้นทุกคนก็ลองคิดดูแล้วกันว่ามันเป็นบ้านหลังเดียวกัน แบบว่าตัวละครหลักใน Residence Message อาจจะเป็นตัวละครที่ย้ายบ้านมันที่นี่แบบมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่นั้นเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่ามีสัตว์ประหลาดออกมาอาละวาดแบบนี้ เออ ทฤษฎีนี้ผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่ค่อนข้างมาก แต่ผมคิดว่าเหตุการณ์ของแบบ Jim computer กับแบบ Residence Message น่าจะเกิดพร้อมๆกัน แต่ผมว่าทฤษฎีถัดไปที่ผมจะพูดต่อไปนี้น่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่า ทุกคนเคยคิดกันไหมครับว่าตัวละครหลักใน Resident Message อาจจะเป็นตัวละครเดียวกับที่เป็นเหยื่อรายแรกที่หายตัวไปอย่างแปลกประหลาดในเนื้อเรื่องของ map Jim computer เพราะด้วยสถานที่ที่ตำรวจนั้นยืนอยู่ก็คือบ้านสองชั้น ซึ่งมันก็เหมือนกับใน Resident Message ซึ่งมันก็แปลว่าตัวละครหลักของเราใน Resident Message อาจจะตาย แบบว่าไม่รอดกลับมา และการที่ทำให้มันเกิดข่าวแบบนี้ขึ้น ก็ทำให้ Jim นั้นเกิดอาการ panic ในช่วงตอนท้ายเกมที่จะเห็นว่า Jim นั้นเกิดอาการสั่นหวาดกลัว แล้วก็ก่อนที่จะจบชีวิตของตัวเองลง ส่วนตัวผมผมมองว่าทฤษฎีนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงขึ้นมาหน่อย แต่คือการที่ตัวละครหลักของเราจะตายใน Resident Message นั้นถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าตัวละครเราถ้าเอาตามเนื้อเรื่องจริงๆเหมือนจะสามารถรอดมาจากคืนนั้นได้ แล้วเราก็ต้องมารอติดตามข่าวสารจากคืนที่สองของเกมนะเราก็ต้องมารอให้ Resident Message มันอัปเดตก่อน แต่จริงๆนะผมรู้สึกว่า Resident Message Jim Computer แล้วก็ไอเกมที่มันเป็นคุณพ่อนั่นนะถ้าเอามาคิดเอาจริงมันมีทฤษฎีเยอะให้ผมคิดเลยนะ ถ้าจะเอา map แบบทั้งสี่ map นั้นมารวมกันอะเอ็มอีก map นึงผมหมายถึงไอ้เจ้า map ที่มันเป็น map ปลาปลากว่าที่ผมเคยเคยทำคลิปไปแล้วอะโอเค เอาจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าผมหมดไฟกับโปรเจกต์นี้นานมากแล้วแหละแล้วตอนนี้ผมก็ขี้เกียจมากๆแล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็ลาก่อนนะครับทุกคน